สวัสดีค่ะ สวัสดีครับมาดามคนสวย สวัสดีค่ะ อย่าเอิ้นหมู่เขามาค่ะ เอิ้นหมู่เขามาค่ะ อย่าย้าน อย่าย้านหมู่ได้ดีค่ะ บางคนไม่กล้ากดไลค์ บางคนไม่กล้ากดแชร์ ไม่กล้ากด follow กลัวผัวเห็น กลัวเพื่อนเห็น หมู่เห็นล่ะ มันก็สิมาเอาทริคดีๆ ฉันก็อยากหมานคนเดียวนะ เรื่องอะไรฉันจะให้เพื่อนฉันรู้ล่ะ ว่าเพจมาดามไปรยาปล่อยของ เรื่องอะไรฉันจะให้ชะนีแถวบ้านรู้ล่ะ ว่ามาดามไปรยาปล่อยสีผึ้งเขมรเสน่ห์สูตรโบราณสายขาวล่ะ ฉันก็ย้านมันหมานส่ำฉันตั๊ว ในหมู่บ้านฉันจะหมานคนเดียว ในหมู่บ้านฉันจะรวยคนเดียว ในหมู่บ้านฉันได้ฝรั่งคนเดียว ฉันจะต้องได้ผัวฝรั่งคนเดียว และฉันจะไม่ติดต่อให้เพื่อนเลย ฉันกลัวมันรวยกว่าฉัน ฉันกลัวมันมีเงินทุนไปทำนมใหญ่กว่าฉัน ฉันไม่ยอมหรอก อยากให้เอาไปลอง น้ำมันเสน่ห์เขมรเขาหลงค่ะ อันนี้ก็คือมนต์เสน่ห์แต่เป็นสายขาวนะคะ เป็นสายขาว พอเขากลับมาแล้วบ่แม่นสินอนตายอยู่ซื่อๆ น้ำก็บ่อาบ อันนั้นสมน้ำหน้า เขาสิหนีจากอีก เขากลับมาแล้วก็เฮ็ดให้สมเขากลับมา ลงทุนกับตัวเอง อะไรหอมๆ ซื้อมาใช้ ทำตัวน่ารักร่าเริงเนาะ งอนได้โกรธได้เป็นบางครั้ง ให้พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่างอนทั้งวันจนหน้าถีบนะคะ อันนั้นไม่เอานะคะ ลูกสงสารผู้ชายค่ะ ได้เขามาแล้วก็ต้อง take care เขาดีๆ เนาะ แม่คะ สีผึ้งเสน่ห์เขมรของแม่จะช่วยให้ผู้ชายรักหนูตลอดชีวิตไหมคะ โอ้ ไม่มีสิ่งใดในโลกให้ผู้ชายรักตลอดชีวิตค่ะ แม้กระทั่งกาวตาช้างค่ะ กาวตาช้างเนี่ยเอามาต่อยเธอกับผัวเธอหนีบติดกันนี่ เขาก็ต้องไปหาแนวสว่านมาเจาะออก บ่มีสิ่งใดในโลกสามารถมัดเธอกับเขาให้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่มีทาง มันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง เขากลับมาแล้วสร้างความอบอุ่นในบ้าน ทำเป็นไหม นะ บ่แม่นหน้าบูดหน้างออย่างเดียว เฮ็ดโตฮอตๆ เป็นบ่ บ่แม่นนอนตายถ่าเขาแต่อยู่บ้าน ฮู้จักออกไปแลดนำหมู่ หมู่ชวนไปกินชาบูไป ชวนไปจิบไวน์ไป ชวนไปกินเหล้าออกไป ให้มีสีสันบ้าง เข้าใจบ่ เข้าใจวิธีเสริมสร้างเสน่ห์ในตัวเองไหม รู้จักไหมคะ ไม่ใช่ว่านอนตายรอแต่ผัวแบบ standby ค่ะ 24 ชั่วโมงก็น่าเบื่อ ทำตัวให้มีรสชาติออกไป แต่ออกไปก็อย่าไปนาน อย่าไปบ่อย ออกไปพอหอมปากหอมคอ อย่าทำตัวเคียวไปวันๆ เคียวแล้วทำให้ผัวหึง อันนี้ไม่เอา แต่ทำได้นิดๆ หน่อยๆ นะคะ แต่อย่าเคียวจนเป็นนิสัย อันนั้นเธอจะ unlimit ไง ชีวิตเธอจะ เอาไป โอ้หอม แม่ผู้ชายพาไปทานข้าวมื้อละหลายหมื่นได้ แต่เปย์แต่ไม่เปย์เลยแม่ น้องบาส น้องนานา เป็นไปได้ค่ะ การที่เพลย์บอยต้องการโชว์ โชว์แล้วก็ spoil ในเรื่องการแบบปาร์ตี้ อันนั้นก็คือเขาจะเปย์ก็เปย์ก็คือ มันก็ต้องเข้าให้ถูกทาง มันก็ต้องมีวิธี มันมีวิธีอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ว่า ลักษณะนิสัยการเปย์ของเขาเหล่านี้ก็คือเปย์แบรนด์เนมนู่นนั่นนี่นี่หน่อยนะคะ พวกเพลย์บอยโดยเฉพาะพวกที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน อันนี้อย่าไปฝากผีฝากใครค่ะ ยิ่งรวยค่ะ ถ้าเราเจอคนรวยแบบพันล้านอ่ะ เราอย่าไปสีกัน ถ้าเจอเจ้าพ่อเนี่ย คุณอย่าไปกับเขา เที่ยวได้พอหอมปากหอมคอ นอกจากคุณจะเก่งจริงๆ คุณสามารถตีลังกา สีกันได้ คุณไปโชว์ skill แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้เลิศเลอขนาดนั้น ไม่ได้มีของดีที่ไปจับเขา เธออย่าไป ไม่งั้นก็ฟาว จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเจอผู้ชายที่ พาไปกินครั้งละหลายหมื่นหลายแสน อันนั้นน่ะก็คือโอเค ถ้ารู้ว่า เขาคนนั้นน่ะ มีตังค์เราก็ต้องมีสูตร ต้องมีสูตรแล้วก็ต้องมีของดีด้วย อันนี้ไม่ใช่แค่เชียร์ว่าขายของนะคะ แต่หมายถึงว่า เธอไม่ต้องใช้ของก็ได้ เธอลองไปสิติดไหมล่ะ เธอมั่นใจไหมล่ะ ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องพกของนะคะน้องแอนบอกว่าใช้สีผึ้งวิดีโอคอลคุยกับผู้ชายตุรกีเมื่อวาน เขาไม่อยากวางสายจากหนูเลยแม่ เขาพูดว่า you are so sexy ประมาณ3รอบได้ อะไร สำหรับฉัน ทุกครั้งที่ฉันจะวิดีโอคอลกับผู้ชาย กายพร้อมใจพร้อม มู แต้มได้แต้ม มือ หน้าผาก จมูก ปาก ต้องใช้ค่ะ แล้วจะเห็นผลลัพธ์นะคะ แล้วก็เห็นความแตกต่าง คือมันแบบ มันเก๋มากอะอยากให้ลองนะคะ ยิ่งตอนนี้คนที่แชทมากๆ ส่วนใหญ่แล้วแชทโทร จำเป็นต้องใช้ของแบบนี้ เนาะ ผู้ชายถามดีว่าถ้าดูแลรายเดือน เจอได้กี่ครั้งควรจะ offer เดือนละกี่ครั้ง เรียกกี่บาทดีแม่หนูเพิ่งเข้าวงการ ควรเรียกเท่าไหร่ เจอกันกี่ครั้ง สุนิสา เดี๋ยว ดีลรายเดือนสุนิสาเราก็ต้องมาดูความเหมาะสมก่อนนะคะ ทุกครั้งที่เราจะดีลงานกับแขก อันนี้พูดตรงๆนะคะ คู่รักของเราก็เหมือนแขกนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือที่เข้ามาในชีวิตเรา ก็คือแขกนั่นแหละค่ะ เรามาเยือนโลกใบนี้ เราก็เป็นแขกของโลก คนที่มาเยือนชีวิตเราก็เป็นแขกทั้งนั้นแหละค่ะ การที่เธอจะไปดีแล้วก็บอกเขาว่าเดือนละเท่าไหร่อะไรยังไง เธอก็ต้องดูว่า เขาโสดไหม เขาแต่งงานหรือยัง อนาคตเรากับเขาเนี่ยไปได้ถึงขั้นไหน แล้วก็ต้องดูแบบนี้ด้วย เขาบินมาไทยเขาว่างบ่อยไหม และเราว่างบ่อยไหม เรามีแฟนกี่คน วันนี้ใครจะมาหาเราพรุ่งนี้จะเป็นใคร เราว่างวันไหนอาทิตย์ไหนเราจะไปเจอใคร เราเป็นคนโสด เรามีแฟนประมาณ5 คน เราบริหารเวลาเราได้ไหม เขาเปย์เราได้เท่าไหร่ สังเกตการเงินการงาน ความคล่องตัวของการเงินเขา ถ้าเธอจะเรียก ถ้าเขารวยมาก เธอก็ต้องสังเกตก่อนว่าเขารวยขั้นไหน ถ้าสมมุติเป็นฝรั่งที่มีอายุมาก สมมุติ70บวกบวกบวก อายุเกินเราสัก40 ปี 40-50 ปี เราก็ต้องเรียกในระดับที่ว่า ก็แล้วแต่ประเทศอีก เขาประเทศไหน ถ้าประเทศโซนอเมริกา แคนาดา ก็ต้องเรียก ถ้าเจอกันปีละ3 ครั้ง ควรจะเรียกเดือนละ100,000 กว่าบาท ไม่ก็ตาม occasion ตามเทศกาลพิเศษอะไรก็ได้ ตามโอกาส ดูการเงินเขาด้วยนะคะ นะมันพูดไม่ได้ค่ะว่าเจอกันเดือนละกี่ครั้ง ถ้าเขาแซบก็เจอกันทุกวันไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องขอเงินค่ะ ถ้าแซบก็เรียกเจอกันทุกวันค่ะ ถ้าไม่ค่อยแซบก็3 ปีครั้งก็ได้ค่ะ เธอก็ต้องหลายอย่างค่ะเป็นคำถามที่กว้างมากมันตอบยากนะคะ แต่ว่าคนไหนที่ยังไม่เคยบูชาของไปก็จะแถมสูตรปฏิบัติคนรักขั้นต้นเลยนะคะ ให้เขาเปย์เรา คุณได้สูตรนี้หนึ่งหน้ากระดาษ A4 ส่งให้ทางไลน์ทันทีหลังจากที่แจ้งโอนแล้ว แจ้งชื่อสลิปเบอร์โทร ที่อยู่รหัสไปรษณีย์ครบครัน ทั่วประเทศไทยฟรี EMS แม่หนูมีผัวแล้วแต่อยากเคียวไปเรื่อย บูชาน้ำมันไปแล้ว แต่ไปสุขุมวิททีไร หมานตลอดเลยแม่ป้ามีผัวแล้ว แต่ว่าไปสุขุมวิทหมานพร้อมฝนเลิศมันก็ต้องเรียกความหมานน่ะ ไม่ว่าเราจะไปไหน เราจะมีผัวเราก็ต้องใช้ เพราะว่าเขาเป็นผัวเราในวันนี้ พรุ่งนี้มันก็ไม่แน่คำว่าผัวเนี่ยไม่เข้าใครออกใครเนาะผัวคำว่าผัวเนี่ย ผัวผัวใคร ผัวเรากี่วัน เดือนหน้า อาจจะมีกิ๊กไปเป็นผัวคนอื่นทิ้งเรา ดังนั้นจะมีผัวหรือไม่มีผัวก็ช่างก็ต้องใช้ เพราะมันเป็นการเติมเสน่ห์ ถ้าขอเงินแล้วลีลา ท่องมนต์สูตรใดแม่ ขอเงินแล้วลีลาก็ต้องดูด้วย เขาอาจจะไม่มีไหม เธอก็เขาเป็นหนุ่มอบตหรือเปล่า ที่เขาให้เธออ่ะ15,000 15,000น่ะมันหมดแล้วนะ เขาไม่มีจะให้อีกแล้ว เธอก็ต้องดูนะ หาลังคนนี่อยากได้แต่เงินเขาหู้ว่าเขาบ่มีเงิน เขาเป็นรปภนี่8,000ที่ให้เธอ7,000น่ะมันหมดโควต้าแล้วนะคะ เขาลีลาเขาไม่มีหรือเปล่า เธอก็ต้องดู เนาะหลายอย่างนะลูกนะมันพูดไม่ได้ ใช้กับผู้ชายไทยจะปังไหมคะ ปังเหมือนกับฟอไหมคะ อุ้ยน้องเบนใช้กับผู้ชายไทยได้เลยค่ะ จีน สิงคโปร์ ฮ่องกง ไทย คือได้ คืออันเนี้ยนะคะ ปลุกเสกก็คือ ให้ใช้กับคน จะชาติใดก็แล้วแต่จะเพศใดก็แล้วแต่ ทอมดี้เกงเก้งกวางกระเทย เกรุกรับ ได้เบิด แม่ถ้าผู้ชายขอดูจิมี่เราแล้วเราขอเงินก่อนดู ผู้ชายบอกว่าหน้าเงินเราควรตบยังไงดีคะ กระทำว่ากระว่างเฉยอะ ว่างเฉย ไม่ต้องไปพูดอะไรอะ ก็บอกไปเลยฉันนะ for sale not for free my Jimmy for sale ถ้ายูอยากดูฟรีจิมมี่อ่ะนู่นเลยค่ะ OnlyFans เลยจ้า ส่งลิงก์ OnlyFans ให้มันจ้า ส่ง OnlyFans อยากจ่ายถูกๆ ไปดู OnlyFans ค่ะ Pornhub ก็ได้ค่ะ ทูบเอทก็ได้ค่ะ Google ค่ะ สีผึ้งกับน้ำมันต่างกันยังไงคะแม่เพิ่งเข้ามาดูค่ะวรรณภา add ไลน์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมีข้อมูลให้เนาะ add ไลน์ไปถามสอบถามข้อมูลนะคะ ไม่บูชาไม่เป็นไร ส่งไปขอข้อมูลได้เลยนะคะ ไว้อ่านเงียบๆก่อนนอนและตัดสินใจ ว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยลงทุนมาก็เยอะและ หน้าก็ไปทำมาและ แป้งตลับละ2-3 พันก็บูชา <laughs> เอามาซื้อมาทาและน้ำหอมขวดละหมื่นทาและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค ได้เวลาเติมออร่าบารมีหรือยัง ให้กลับไปคิดนะคะ คืนนี้ก็คือ อยากให้ลองจากใจนะคะเผื่อชีวิตใหม่จะดีขึ้น แต่ว่า อย่าถามว่าแม่ได้ผลจริงไหมคะ ดีไหมคะ จริงเหรอมันมีจริงเหรอไม่ต้องถามแค่เกิดคำถามเหล่านี้ ห้ามบูชา แม่ตอนนี้อยู่เนเธอร์แลนด์อยู่ในช่วงสัมภาษณ์งานโรงแรมน้ำมันช่วยได้ไหมคะแม่ทุกการสัมภาษณ์ทุกการใช้คำพูดวาจาออกหาคนเราจำเป็นต้องพกของนะคะของแบบนี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้วปฏิเสธไม่ได้หรอกนะไม่มีการ ล้าสมัยไม่มีการหมดไปมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะของแบบนี้นะคะอยากให้ลองค่ะโอเคนะคะเจอกันหลังใหม่ Sweet dreams.